สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้แม่สุภาพ มาฮอดบ้าน นุ่มโจ บ้านหลังนอก โดมค่ะ มื้อนี้ พอสงกรานต์กะมื้อเช้าก็ไปหา หมอเพิ่นเลยว่าให้แม่สุภาพมาเว้ามาจ๋ามาขอขมาเพิ่น หม่องเจ้าที่เจ้าทางนี่ล่ะค่ะ นี่ล่ะ เอามาบัดนี้เอาของมาใบตองใบไต่มา โอ้ยนี่ล่ะหม่องพ่อใหญ่การมาเห็นบ่นี่ ให้เพิ่นเบิ่งแหน่ เขาถอนรากถอนโคนเพิ่นเนาะ จักว่าอีหยัง ย้ายไว้ ย้ายไว้จ้ะ เรียงแถวกันไป เขาเฮาเด้
จิบเข่า
อย่าบอกว่าลืมเขาเด้อ
เดี๋ยวไปเอาญี่ปุ่นก็ได้ตัว
เราอยู่ขั้วมาที่ล่ะ
นะครับ
นี่บ่ ลืมเขาอีหลีติ นั่นนั่นว่าแล้ว แบ่งแบ่งเอิ้นแบ่งมา มาเร็วมา เจ้าที่เจ้าทาง มองบ้านมองซองมอง อยู่นี่ล่ะลูกหลานกับ สิมาขอขมาขออันเจ้าที่เจ้าทางมองพ่อใหญ่การสงฆ์ นี่ล่ะเจ้า ที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าเฮือนเพิ่นมองต้นไม้ใหญ่นี่ล่ะมองเพิ่นอยู่เพิ่นซน พอสงกรานต์น้ำมงสาเราก็มา ตัดกับเล่ากับสิรู้เท่าบ่ถึงการนั่นละเจ้าแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าบ้านเจ้าซองมองอยู่มองเศร้ามองนี้ <coughs> สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพบุตรเทพดาก็ได้ ลูกหลานมาขอ <coughs> ข้าละวะ อันใดเล่าเฮ็ดบ่ถือบ่ต้องกะ ลูกหลานก็สิมาขอให้พอสงกรานต์น้ำมงสานี่ล่ะ เอา หมากซี่ค่ำยาซี่ก่อ นี่แม่สุภาพมาขอให้ คันแม่นถือแม่นลูกหลานมาขอมาเลี้ยงมาเกียแล้วกะ น้ำอยู่ไสล่ะ ขวดน้ำเอามาบ่ เฮ็ดถือเฮ็ดต้องแล้วมาขอแล้วกะ เล่าเล่ากะ
หยังน้อบัดนี้ หยังน้อครับบัดนี้ ลมพัดแห้งครับ มันเต้นดิครับ โอ้ย มังสารครับนี่ คุณครับ นี่หยังครับนี่
บอกมันไปแปลวเขาอ่ะ
ลมพัดเต้นนะ ลมแห้งแม่ลมพัดเต้นแม่
ลูกหลานมาเว้า
ครับ
มื้อนี้แม่สุภาพนำวงศามาเว้ามาจ้า ผู้ขากะมาเว้าแทนให้พ่อใหญ่การสงนี่ล่ะ คันเว้าถือคอยอถือป้องมาเลี้ยงมา เจียแล้วก็ให้ส่วงให้เศร้าซะปานปิดถิ่มซะ ไม่ให้ค่าให้ของถอนใดก็ได้
เข้าที่ปั้น พ่อแม่
เขาซี่ปั้น มาที่ล่ะ
ลมพัดเต้นแม่เอ้ยผมตรงเนี้ย คุณ
เอาล่มจังไหนบ้านเฮามันบ่ล่ม
คุณนะ คุณที่ละแม่คุณเต้นเท่านั้น
เฮาว่าบ้านเฮามันคือบ่ล่ม
โอ้ย
บ่ใช่อันเดียวกัน
ฮัลโหลแบงค์ เอาเขามาในเขาแน่ในโรงครัวนะมาสี่ปั่นนะ จกเขาเหนียวมาแค่นี้ละ เอามาโหลดมาเป็นถุงนะมาโหลดไม่เพิ่นไม่แม่นี่
ตอนนี้ก็น้ำเขากับน้ำ เอา นี่น้ำ นี่เป็นกระตุ้ดบ่ กระตุ้ดสิเอาไปฝัง ฝังก็สิฝังพุ่นละซื่อๆหน้าบ้านเขา นี่เสียมมาละเสียมมาคนบ่
เสียงมามีอยู่ครับ
ใส่ผู้ไปเอาเขา
แบ่งครับเดี๋ยวมาครับ
บ่คันได้ครบอยู่พี่น้องบ่คันได้ครบอยู่เจ้าที่ก็ได้ค่ะก็
อ๋อ ลมพัดแห้งดีครับ
แม่ธรณีก็ได้ ลูกหลานน่ะบ่แม่นหยังดอก ลูกหลานมาเลี้ยงลูกหลานมาคารวะ โอ้ยให้นั่งได้เถอะ ไม่ว่าลูกหลานเด้อ บอกกันว่าเบาให้เล่าแน่ บอก บอกลุงโจมาแน่มาเบา
ตัวไว้ยังไงมันคือไป
เจ้าเฮ็ดจังไดนี่ลุงเยี่ยมเพื่อให้ปิวนั่นนี่
บอกคนจะบอกพ่อโจ
เอาเขาไม่แม่ก่อนนี่
ปลาหนักเบิดคำสีเบาเลย
เราเบิดคำสีเบาเลยนะ
หมดคำสิเว้า
เต้นโอ้ย
หยุดเด้อ
นะครับ
เมียบ้านมา เมียบ้านมา หยุดให้แน่
พ่อมาจุดพ่อ
เอาพ่อใหญ่ยิ้มเจ้ามากางโฮมให้ข่อยนั่งอยู่ข้างๆข่อย กางโฮมให้ตัวบริการเนาะ
บริการดีครับ
มาพี่มาพี่มันจังสิ เออมันจังสิ
คนละมุมเลย ไปยังออกคนละมุมครับ
เอาสี่ปัน
อ๋อมันเขาเล็กเลยนะ
เจ้าจังไหนเจ้าบ่เบิ่ง
กล้องตามกันแบบนี้เนาะ
ปันใหญ่
แจงขึ้นโค้ง
เอ้า เจ้าบ่ได้มายังมาเช้าเลยเตี่ย
ลูกโจมาแม่
ยังว่าโทษเอิ้นเดี๋ยวโทษเอิ้นโจกันแป๊บเดียว
ยืมกล้องตัวเจ้าของเป็นเจ้าของทีแม่
ยืมมา เดี๋ยวถ่ายโจกันเด้อแม่
เออ เออจ้า
เออจ้า ก็ได้บริการดีนะแม่
ยังวะ
ปาตู
เขาสะออนเจ้าเต้นมาสั่นเมื่อคืนนี่
นาน
โพดพ่อบักว่าบักแตกป๊าดคนเมืองบักหลาย ไปเต้นอีกว่าเหมือนแรง
เทล่าครับนะ บ่เคยเต้นจักเทื่อ
ไปเต้นอีกว่า มือแรงมือแรง
เทล่าในชีวิต
เออ แหละมันสี่เหลี่ยมเลย
เอ้าผู้ใดกังห่มเอา
บริการเพิ่นครับ
บริการเนาะบริการ
เบิ่งแต่ขาหลังว่าบ่เห็นขนาดเพราะยี่ยิ้ม
ครับ
เดี๋ยวล่ะเดี๋ยวถ่าโจกัน โจ มาแม่แม่ถ่ายอยู่แม่ก็ไปอยู่นี่แม่
จุดธูปบอกเจ้าที่เพิ่นจักดอก
อยู่หม่องนี่แม่หน้าบ้านนี่แม่
ดอกหนึ่งบ่
ตอนนี้เลยตอนนี้เลย
เอามาขีดที่ใส่ผู้ใหญ่สูบยา
มา หยุดก่อนหยุดก่อนมาพอเราถ่าพอเราบ่เป็นตะยู่แล้วนี่
อยากให้พ่อเศร้าบ่อยากให้พ่อเศร้ากับฟ้ามาเดี๋ยวนี้ด่วน
หุ่นยันมาแม่
มาค่ะแม่
ไปนั่งเฝ้ายังก็พุ่นคุณแม่
เออ
หันไปดูทางพุ่น
มาแล้วแม่ฟ้า
ไปเฝ้ายังเต้นโอ้เต้นมาเต้นร้อยโอ้ยบอก
เงือดหลาย
มันล่ำตะเหิงบ่
จังหวะแม่อยู่บ้านเฮาบ่มีลมนี่ล่ะ
เออเนาะ
ครับ
ล่ำเมื่อคืนนี่ติ
เจ้าคือบ่มาเบิ่งล่ะ
เต้นที่หลังที่อันเอาคุ้มมองทันบ่
ครับ
ทันพระพุ่ม
แม่นครับปูขนลุก
โอ้ย
สร้างว่า
พากันบ่ได้รัดไว้บ่ คือปิวอยู่ทั้งต้นเสาไฟฟ้ากันบ่น่ะ
ครับ
โอ้ยใส่แว่นตามันเลียวเห็นใจหมด
แม่นอยู่ครับ
เออมึงปลานั่นนั่งเบิดก้มกึดนี่ นั่งเฝ้าเลย ฮะ
ทางนั้นซับตะไคร้ใบบักกูด
เอา เอา ไอ้ เอาเลย แม่ทาโจกันเด้อเขาเดี๋ยวโจกันแล้วว่า เดี๋ยวยังมาเพิ่งนั่งนี่แม่ยัง โอ้ย นั่งขอเบิดก้มกึดจักเลย โอ้เบิด